สวัสดีครับเมื่อวานแอดมินบอกไว้แล้วว่าอย่าให้อาจารย์รู้เรื่องว่าฮิซบอลเลาะห์ใช้จรวดปล่อยไปถึงเขตกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลเพราะมันจะเป็นความภาคภูมิใจของกองเชียร์แม้ว่าจรวดจะถูกอิสราเอลสกัดได้ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรกองเชียร์ก็จะอวดอ้างเรื่องฮิซบอลเลาะห์โจมตีถึงเมืองหลวงของอิสราเอลอยู่ดีเป็นไงบ้างนะครับอวดอ้างความสำเร็จของฮิซบอลเลาะห์กันแบบเต็มที่ในวันนี้มีอาจารย์คนหนึ่งวิเคราะห์ว่าที่อิสราเอลโจมตีฮิซบอลเลาะห์ในช่วงนี้เป็นเพราะว่าอิสราเอลกลัวฮิซบอลเลาะห์เพราะว่าฮิซบอลเลาะห์มีความสามารถเพิ่มขึ้นและฮิซบอลเลาะห์เตรียมโจมตีข้ามพรมแดนแอดมินให้ผู้ชมพิจารณานะครับแอดมินได้วิเคราะห์ไปแล้วว่าที่อิสราเอลโจมตีฮิซบอลเลาะห์ในช่วงนี้เป็นเพราะว่าควบคุมฮามาสในกาซาได้แล้วก็มาเปิดกับฮิซบอลเลาะห์ได้แบบสบายใจไม่เปิดศึกสองทางส่วนฮิซบอลเลาะห์โจมตีอิสราเอลมานานแล้วและความสามารถก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าอิสราเอลต้องจัดการมันเป็นโอกาสแล้วและก็เป็นโอกาสแบบถูกต้องตามกฎหมายด้วยตอนนี้อิสราเอลโจมตีทางอากาศและก็ประกาศให้ชาวบ้านอพยพสิ่งที่หลายคนกังวลตอนนี้ก็น่าจะแน่นอนแล้วก็คืออิสราเอลจะบุกภาคพื้นถามว่าโจมตีทางอากาศอย่างเดียวได้ไหมมันไม่เด็ดขาดนะครับมันลอดหูลอดตาส่งกำลังภาคพื้นเข้าเคลียร์มันแน่นอนกว่ามันมีความเสี่ยงแต่ว่าต้องทำมีการวางแผนบุกแล้วยุทธวิธีเหมือนกับบุกกาซาไม่ต่างกันฮิซบอลเลาะห์ตัวน้อยก็จะซุ่มโจมตีตัวใหญ่ก็หนีไปตัวใหญ่ไม่ยอมเสียสละขนาดนั้นมันเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าแอดมินคิดว่าบุกฮิซบอลเลาะห์ง่ายกว่าเพราะว่าไม่ได้อยู่แบบแออัดเหมือนกับกาซาไม่ต้องกังวลเรื่องชาวบ้านอธิบายอีกรอบนะครับอิสราเอลจะบุกทางตอนใต้ของเลบานอนเท่านั้นและคิดว่ากองทัพของเลบานอนคงไม่มาสกัดปล่อยให้ฮิซบอลเลาะห์สู้เองเพราะว่าก่อเรื่องเองคนเลบานอนไม่พร้อมมามีเรื่องเพราะว่าฮิซบอลเลาะห์สรุปอิสราเอลจะบุกภาคพื้นแน่ถามว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตยของเลบานอนไหมกรณีนี้ถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองนะครับเพราะว่าฮิซบอลเลาะห์ไปโจมตีอิสราเอลก่อนโหวตใน UN ไม่ได้ แต่ก็มีการพยายามยับยั้งการบุกของอิสราเอลฝรั่งเศสเสนอพักรบ 21 วันมองหน้ากันกับสหรัฐเพราะว่าต้องให้สหรัฐร่วมมือด้วยส่วนสหรัฐก็คุยตามหลักการแต่ว่าทางปฏิบัติแล้วห้ามอิสราเอลไม่ได้จริงๆมีการนำเรื่องเข้า UNSC หรือว่าสภาความมั่นคงบิ๊ก 5 ประเทศไม่มีใครอยากยุ่งจีนกับรัสเซียเงียบนะครับการบุกภาคพื้นของอิสราเอลคงต้องรออีกสักพักให้มีการอพยพคนก่อนตอนนี้มีรายงานคนอพยพแล้วประมาณ 500,000 คนเช่นเคยครับมีผู้เชี่ยวชาญออกมาวิเคราะห์ว่าอิสราเอลต้องเจอกับงานยากจะสูญเสียมากมายเพราะว่าฮิซบอลเลาะห์เป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งมีกำลังเป็นแสนมีอาวุธมากมายก็เหมือนก่อนที่อิสราเอลจะบุกฮามาสในกาซาก็อย่างที่เราเห็นนะครับซึ่งแอดมินมองว่าฮิซบอลเลาะห์กับฮามาสไม่ต่างกันต่างกันแค่ชื่อเท่านั้น ตอนนี้กลายเป็นว่านานาชาติต้องออกมาเรียกร้องมนุษยธรรมตามเคยแต่ว่าไม่เคยพูดถึงเรื่องอิสราเอลถูกโจมตีเรื่องนี้ก็ดูไม่แฟร์แต่ว่าต้องทำความเข้าใจตอนนี้อิสราเอลเดินหน้าโจมตีหนักขนาดนี้นักการเมืองของอิสราเอลยังบอกว่าเบาไปมันต้องหนักกว่านี้กองทัพอิสราเอลก็ถอยไม่ได้ต้องเดินหน้าต่อส่วนอิหร่านผู้สนับสนุนเรื่องราวทั้งหมดก็ออกมาขู่อิสราเอลก็ต้องแสดงออกแบบนั้นถ้าไม่แสดงออกแบบนี้มันก็ดูไม่ดีนะครับเพราะว่าตัวเองเป็นคนต้นเรื่องลูกน้องจะไม่เคารพเราไม่รู้ว่าหลังจบเรื่องนี้ฮามาสฮิซบอลเลาะห์จะยังเคารพอิหร่านต่อไปหรือไม่เพราะว่าเกิดเรื่องแล้วเอาตัวรอดแต่ก็ไม่มีทางเลือกต้องขอความช่วยเหลือจากเขาแต่ว่าไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับจะรู้ใจก็ตอนยากนี่แหละครับก็ต้องติดตามต่อไปอิสราเอลจะบุกภาคพื้นแน่ๆรอดูว่าจะมีคนมาช่วยฮิซบอลเลาะห์ไหมเท่านั้นเองนะครับ